ไหนๆก็ผ่านมาแถวนี้ขอเก็บภาพบรรยากาศนิดๆหน่อยๆค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้รถก็อยู่ที่สถานีตลิ่งชัน นั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงเพื่อที่จะไปลงบางซื่อ แล้วก็จะขึ้น
The next station is
รถไฟฟ้า สายสีเหลืองเข้าบ้านค่ะ
บางบำรุ
ตอนนี้ถึงบางบำรุแล้ว วันนี้ก็เป็นการติดตามรถจากไอน้ำที่ยาวนานมาก เกือบครึ่งวัน เดี๋ยวจะมีคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน แต่ตอนนี้ก็อยู่บนรถไฟฟ้าสายสีแดงค่ะ นี้เตรียมขึ้นทางยกระดับค่ะ สองข้างทางก็สวย นี่คือเสน่ห์ของการขึ้นรถไฟทุกคน นั่งรถไฟสายสีแดงครั้งแรกจากสถานีตลิ่งชัน ไปบางซื่อ
เปิดทางด้านซ้าย
รถไฟสายสีม่วง ค่ะ
On the left-hand side of the train.
สายสีม่วงเหมือนจะมี3คัน
บางซื่อ Station.
แป๊บเดียวก็จะบางซื่อ และได้เห็นสถานที่ต่างๆ ได้มีประสบการณ์ใหม่ๆเพิ่มขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็จะไปจบตรงสถานีกลางค่ะ ด้านล่างก็จะเป็นเส้นทางของรถไฟทางไกล จะเป็นที่เก็บรถ
สถานีปลายทาง สถานีกลางบางซื่อ ผู้โดยสารสามารถ On the left hand side of the train.
ตอนที่จะขึ้นเมื่อกี้รีบไปหน่อย เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ารถจะออกแล้ว พอมาถึงสถานีกลางบางซื่อ เดี๋ยวรอดูรถไฟสายสีแดงออกจากสถานีด้วยกัน ฝั่งตรงข้ามมีรถไฟทางไกล แต่มองไม่ชัดค่ะ ถ้าจะนั่งรถไฟสายสีแดงต้องเผื่อเวลา เพราะว่านี่รอสักพักหนึ่งแล้วยังไม่ออก ไม่เหมือน BTS จอดนานมากค่ะ ขากลับ ตอนนี้ก็ได้เวลาออกจากสถานีกลางบางซื่อ รถไฟสายสีแดง อันนี้ก็รีวิวรถไฟสายสีแดงค่ะ ฝากพี่ๆเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่รถไฟสายสีเหลืองค่ะ สวัสดีค่ะ